ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอีกแล้ว นี่เก๊ขากล่องครับ พระใหม่ใครหาว่าไม่มีเก๊นะครับ มีเก๊เลย นี่อันนี้ขายกันใน Lazada ทั้งนั้นเลยนะครับ มี Lazada มีกลุ่มพระ ทั่วไปมีขายนะครับนี่ที่ผมเห็นราคากัน ต้นทุนไม่แพงด้วยแล้วเอามาขายกันแบบถูกๆ ใครบอกว่าพระ รุ่นใหม่ไม่มีเก๊มีนะครับพระที่มีราคาอย่างนี้ วัดจุฬามณีนะฮะวัดจุฬามณีนี่มีชื่อเสียง ทางพวกท้าวเวสสุวรรณพวกอะไรอย่างนี้นี่เป็นท้าวหลังท้าวเวสนะ นี่ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธนะครับ เนี่ยให้ดู นิดนึง เดี๋ยวมีรูปท้ายคลิปนะ อันนี้รุ่นสยบไพรีพินาศอันนี้ก็จะทำมาเป็นเนื้อเงินนะแต่ไม่น่าใช่อันนี้ไม่ตัวนี้ไม่ใช่เนื้อเงิน โลหะตัวนี้ไม่ใช่เนื้อเงินแต่เขาทำมาเลียนแบบเนื้อเงินนะฮะ ทำได้ค่อนข้างดีนะ ผิวตึงนะค่อนข้างตึงหมดเลยแต่ถ้าพลิกดูดีๆมันจะเหมือน บวมๆนิดๆแต่ผมเดาว่าน่าจะ ลอกพิมพ์หรือว่าปั๊มเกินมาหรือเปล่า มีโค้ดด้วยนะตีหลังแอนเลยเนี่ยโค้ดแยกนะพวกนี้เป็นโค้ดแยกทั้งนั้นเลยเนี่ย น่าจะหลายพันนะถ้าเกิดเขาเล่นกันเป็น ถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะฮะ ใครบอกไม่มีไม่ใช่นะมีนะครับ ไม่ ก็ออกมาอยู่เรื่อยๆนะใน Lazada นี่ขายกันเกลื่อนเลยบางคนไม่รู้ก็ไปนี่ ไป ซื้อมาก็คิดว่าถูกเนาะส่วนมากก็เป็นเนื้อทองแดงมั่งอะไรมั่งเงี้ย100 กว่าบาท200อันนี้ผมเช่ามาให้ดูนะ ให้ดูตัวตัดนะ เดี๋ยวมีรูปท้ายคลิปนะแต่ไม่มีตัวตัดอันนี้ใคร อันนี้พักเกนะใครแคปไปดูก็ได้อะ นับ1 2 3แคปไปดูเลยนะจ๊ะเนี่ย ให้เห็นชัดๆครับตัวตัดไปดูเลยตัวตัดอย่างนี้เก๊นะครับ นี่ นับ1 2 3แคปไปดูนะครับ ระบาดหนักเลยนะครับใน Lazada ใน Shopee เนี่ยเนาะบางทีผู้หญิงไปดูไปซื้อก็ไม่รู้เนาะคิดว่าเฮ้ยพระออกใหม่ หาซื้อไม่ได้คิดว่ามันถูก บางรุ่นที่เขาเล่นกันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเก๊บางทีมีเก๊ตามออกมาก็มีเพราะว่ามันพระบางรุ่นมันก็400-500มันก็มีถือว่ามีมูลค่าแล้วนะ นี่อันนี้รุ่นสยบไพรีนะวัดจุฬามณีปี64นะ อันนี้ปลอมแน่นอนนะส่วนใหญ่จะเป็นกำมะหยี่อย่างเงี้ยนะเป็นกำมะหยี่โรงงาน เป็นกำมะหยี่โรงงานนะ เป็นกำมะหยี่โรงงาน นี่ อันนี้ปลอมนะครับ อ่ะดูอีกเหรียญหนึ่งตอนนี้ให้ดู2เหรียญเลย เนาะ นี่หลวงพ่อพัดนี่เกจิดังแห่งยุค เกจิดังแห่งยุคเลยหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะ รุ่นชินบัญชรนะมหาเศรษฐี ปี63นะครับ ขนาดเหรียญเนื้อทองเหลืองนะ แต่เหรียญ เดี๋ยวนี้นะเหรียญเนื้อเยอะจนผมเรียกไม่ถูกอะมีเนื้อซาตรงซาตินมีทองทิพย์อะไรประมาณนี้นี่น่าจะเป็นโซนทองทิพย์ นี่ฮะหลังหนุมาน ชินบัญชร เดี๋ยวมีรูปท้ายคลิปนะแต่ไม่มีรูปตัวตัดนะครับไม่ได้ถ่ายตัวตัดไว้ให้พอดีไม่มีเวลาลงให้ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ปลอมนะทำมานี่โค้ดตอกนะหลังแอ่นเลยเนี่ย ไม่ได้เหรียญหล่อแบบสมัยก่อนนะถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นหล่อพร้อมโค้ดไปเลยเนาะ ซื้อมาแล้วก็ นี่ ให้ดูตัวตัดหน่อย ตัวตัดอย่างนี้ปลอมเลยนะเนี่ยให้ดูมันจะได้ชัดเห็นหน้าหลวงพ่อฝั่งขวามือนะบน3 2 1แคลปนะครับ ฝั่งซ้ายมือ มองเห็นไหมเอ่ย มองไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ ปึ๊บ มันไม่โฟกัส ดูโค้ด ดูโค้ดนี้ไปก่อน โค้ดนี่เป็นตอกนะเขียนพอพานด้านในตอกนะครับ โลหะอย่างนี้เป็นโลหะรุ่น จะเป็นรุ่นเก่าๆนะรุ่นปี30ขึ้นมาเนี่ยปี25ถึง30กว่าที่เป็นโลหะที่เขาใช้กันหลังๆแล้วอะที่มันเป็นโลหะที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยเหรียญเงี้ย ถ้าเป็นเนื้อโลหะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แบบ เหมือนเนื้อทองเหลืองไม่ค่อยดีอะผสมไม่ดีแล้วมันจะดำ หลังๆวัดถ้าเกิดต้นทุนสูงๆเขาจะไม่ใช้ โลหะอย่างเงี้ยที่มันทองเหลืองที่มันเป็นอย่างเงี้ยผสมอย่างเงี้ยนะ ดูดีๆลองไม่เชื่อลองดูดีๆว่าหลายวัดเหมือนกัน หลายวัดไม่ค่อยเอาทองเหลืองตัวนี้มาใช้แล้ว เนี่ย มันเหมือนแบบเป็น มันดำง่ายอ่ะดำง่ายแบบทองเหลืองเปอร์เซ็นต์คล้ายๆว่าเหมือนทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อันนี้เหรียญปลอมนะเหรียญปลอมนี่ให้ดู ให้ดูเดี๋ยวผมมีถ่ายรูปใกล้ๆตอนท้ายคลิปหน้านี้วันนี้ให้ดู2เหรียญเลย คืออันนี้ก็โดนกันไปเยอะนะเห็นซื้อกันไปแล้วก็เอามาขายกันซื้อกันไปแล้วเอามา ไม่บางคนซื้อไปขายไปก็อันนั้นก็ รอดตัวไปแต่บางคนซื้อไปบูชาก็ไม่ได้อย่างที่ใจหวังเนาะก็น่าเสียดาย น่าเสียใจนะครับ นี่ให้ดูอีกรอบนึง ก่อนไปนี่มีกล่องเดิมด้วยนะมีกล่องเดิมทุกอันเลย มีกล่องให้ทุกอันเลยนะครับ มีกล่องให้ทุกอันเลยมีกล่องให้ทุกอันเลย มีกล่องให้ทุกอันเลย เสียดายกล้องไม่ซูมเนาะ มีกล่องให้ทุกอันเลย ก็ต้องระวังด้วยครับซื้อหากัน ถ้าอย่างนี้ แนะนำถ้าอยากได้พระพวกนี้ก็ซื้อถูกๆที่วัดก็ได้ครับสั่งรอแต่หลังๆมาทางวัดก็จะให้จัดเป็นแบบ เป็นกล่องเป็นกล่องแบบคนก็ซื้อไม่ไหวเนาะ บางทีเขาอยากได้ไปบูชาบางทีเขาก็ต้องไปเสี่ยงซื้อแบบไปจับลุ้นเบอร์บ้างอะไรบ้างมัน วุ่นวายไปอีก นะฮะ อันนี้ซื้อหาส่วนมากใน Lazada ไม่ใช่ไม่มีของแท้นะมีนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นของปลอมนะอ่ะเดี๋ยวดูรูปท้ายคลิปไปเลยแล้วผมก็อธิบายไปเรื่อยๆแล้วกัน เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็มันมีนะครับของแท้แต่ส่วนใหญ่มันเป็นพระลัง Lazada ที่แบบว่า เป็นพระปั๊มจากโรงงานเลยที่ของปลอมนี่แหละปลอมด้วยเสริมด้วยก็มี บางหลวงพ่อนี่มีเสริมด้วยนะครับเสริมจากโรงงานมาเลยก็มี เนาะไอ้ที่ไม่มีโค้ดแหวกแนวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อนะครับซื้อไปก็ คุณไปซื้อใน Lazada 200บางทีมันตีเท่า มันตีโอ้โหเป็นพันก็มีนะอย่างเนื้อเงินเนี่ยซื้อกันองค์50 บาท100เงินเงี้ยเอาไปขายใน Lazada องค์เป็นพันยังมีเลยนะครับ คุณต้องดูเป็นนะบอกก่อนเลยว่าคุณต้องดูเป็นถ้าคุณดูไม่เป็นเนี่ยคุณโดนนะ คุณยังไงก็โดนครับไม่ว่าคุณเขาจะรับประกันคุณยังไงอะ เนาะต้องดูเป็นสักมีพื้นฐานสักนิดนึงก็ยังดีอันนี้เหรียญนี้พวกนี้มาให้ดูนะ มีพื้นฐานสักนิดก็ยังดีอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ก็ต้องดูเป็นคร่าวๆนะบางเจ้าก็มีแท้ๆเขาก็มีที่เขารับเป็นศูนย์นะมี ต้องเลือกหน่อยต้องเลือกหน่อยนะ ต้องเลือกหน่อยอย่าไปแบบโลภเห็นโอ้ถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่าตัวดีเลยครับ ใครที่แบบเลี่ยมทองมาเรื่องทองเปอร์เซ็นต์ต่ำๆมามีขายครับสมเด็จมีหมดนะใน Lazada เนี่ยลองเข้าไปดูได้พิมพ์หาได้เลย เป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนยังมีเลย ลองเข้าไปดูนะครับต้องระวัง วันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะได้เผื่อผมมีคลิปใหม่ถ้าชอบช่องผมก็กดติดตามให้ด้วย นะกดไลค์หรือไม่ก็กดติดตามไว้ด้วยนะแล้วก็จะมีคลิปดีๆใครชอบสนับสนุนช่องก็มีสินค้าอยู่ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะช่อง Stone Story นะทักทายพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า มันเก๊หรือแท้นะเดี๋ยวผมทำคลิปหน้า คือแต่ผมรู้แล้วว่ามันมีตั้งนานแล้วไอ้ที่ยิงเป็นเลเซอร์ยิงเป็นเลเซอร์เลย ยิงเป็นเลเซอร์แต่ผมรู้ว่ามันมีเก๊นานแล้วล่ะ ยิงเป็นเลเซอร์แต่เหรียญมันทำดีมากเลยถ้าเกิดเป็นเก๊เนี่ยเนาะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีซองเดิมก็มีนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกคลิปหน้าแล้วกันเป็นเหรียญ วัดสุทัศน์ท้าวเวสสุวรรณนะ แต่ผมรู้สึกว่าผม มีความรู้สึกว่า ผมซื้อมากับชุดเดียวกับพวกนี้ไง ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันแท้หรือเก๊เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะแต่เหรียญผมดูทรงแล้วมันน่าจะแท้แหละ อาจจะฟุกติดมาได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดซับไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน แค่นั้นเองครับไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเนาะกดแค่นิดนึงจะถึง 2,000 ซับแล้วโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ